สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนกิจกรรมการร้องเพลงกับเด็กๆด้วยการตบมือ ชูมือ เอ่อ เพลงนี้นะคะจะมีชื่อว่า Klap eens in je handjes นี่คือคำร้องค่ะ Klap eens in je handjes blij blij blij. Op je boze bolletje allebei. Handjes in de hoogte, handjes in je zij. Zo varen de scheepjes voorbij. Zo varen de scheepjes voorbij. คำแปลนะคะ ตบมือมีความสุขกันหน่อย แล้วเอามือสองข้างวางบนหัว ชูมือทั้งสองข้างขึ้น แล้วยกลงมาเท้าสะเอว เรือก็ผ่านเราไปแบบนี้แหละ แต่ในกรณีนี้เราจะต้องชูมือไปตาม แล้วก็ทำท่าโยกตัว แล้วเราก็จะสนุกกับเด็กๆนะคะ เราจะเริ่มร้องสองครั้งนะคะ Klap eens in je handjes, blij, blij, blij. Op je boze bolletje allebei. Handjes in de hoogte, handjes in je zij. Zo varen de scheepjes voorbij. Zo varen de scheepjes voorbij. Klap eens in je handjes, blij, blij, blij. Op je boze bolletje allebei. Handjes in de hoogte, handjes in je zij. Zo varen de scheepjes voorbij. Zo varen de scheepjes voorbij.
ขอบคุณที่มาเรียนกับเรา หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย หากต้องการติดต่อ ติดต่อผ่านเว็บไซต์ โปรดเขียนข้อความไว้ สวัสดีค่ะ